สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่มาฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ น้องโอเล่บอกว่า จังได้ก็อย่าลืมนำเสนอให้เด้อว่าสั่นงวดนี้ส่งคือคักนะคะ ให้โตเลขเซียนซองมาแล้วย้ำแล้วย้ำอีก ว่าให้เซียนซองนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำอะจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ มือนี่นะคะ เบิร์ดมือนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นตนาเซียนซอง จนมีคำถามแล้วคุณพ่อคุณแม่ พากันคอมเมนต์ถามกันเข้ามานะคะ ว่าบุญนำโชคไปไส ว่าสั่น คือเห็นตาเซียนซองแถวว่าสั่นเด้ โอ้ย คุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าเบื่อเซียนซองเด้อค่ะ <laughs> ช่วงนี้บุญนำโชคยากแห้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพิ่นออกไปสวนนะคะ แล้วมื้อนี้นะคะ มีเลขเล่าเนาะแล้วก็มีแนวทางเลขรัฐบาลไทยหลายๆแนวทางที่ทางช่องบุญนำโชคยังบ่ได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะไก่หอดมือหอดเว้นแล้วนะคะเซียนซองกับบุญนำโชคก็เลย แยกทางกันคุณพ่อคุณแม่แยกทางก็คือแบ่งหน้าที่กันไปนะคะช่วงนี้บุญนำโชคเพิ่นยากนะคะเพิ่นเฮ็ดสิ่งก่อสร้างอยู่สวนเพิ่นนั่นละนะคะก็เลยต้องไปเบิ่งเองนะคะก็เลยแบ่งหน้าที่กันให้เซียนซองได้มานำเสนอแนวทางดีๆให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะคะอยู่เฮียนเนาะแล้วก็ หลายคำถามนะคะหลายคนนะคะถามกันเข้ามาหลายนะคะว่า เลขพ่อเถียงนาเฮียนเดว่าสั่นพ่อเถียงนาเฮียนฝันไปนะคะเซียบีเดเซียบีฟันไปเซียบีให้มาไปงวดนี้คือซ่าแท้นะคะ โอ้ยทางช่องนะคะบ่ได้นิ่งนอนใจเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ว่าสิเป็นความฝันของพ่อเถียงนาเฮียนนะคะตามให้อยู่ตลอดนะคะบุญนำโชคออกไปสวนทุกๆมือนะคะถามพ่อทุกมือแต่พ่อยังบ่ฝันนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะกะจักจะเอามาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้จังใดนะคะพ่อบอกว่ายังบ่ทันได้ฝันอยู่ลูกว่าสั่นก็เลยต้องท่าต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนเซียบีเนาะเพิ่นยังบ่ได้ติดต่อมานะคะคือจังที่บอกไป อ่าทุกๆเที่ยนะคะว่าแนวทางตัวเลขของเซียบีนี่ จะบ่เร่งเพิ่นนะคะแนวสีเร่งบ่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นพร้อมยามใดนะคะเพิ่นจะติดต่อมาเองนะคะ รับรองว่าได้ก่อนหวยออกแน่นอนนะคะได้ฮู้กันแน่นอนว่าเซียบีสิให้ตัวใดฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใจเย็นๆเนาะค่อยเบิงค่อยถาเบิงนะคะได้มาย่ำใดทางช่องบุญนำโชคก็จะนำเสนอให้เบิง ไวที่สุดนะคะได้ปุ๊บอาจจะไลฟ์สดปั๊บเลยนะคะกะหูอยู่ว่าคุณพ่อคุณแม่ทากันหลายนะคะทางเซียนซองแล้วกับบุญนำโชคกะทาคือกันนะคะอ่ะฝากไว้สักนิดนึงบุ๊ว่าคือเบาไปไร <laughs> เอาเว้ามาวนกันกลับเข้ามานะคะ แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะของน้องโอเล่เนาะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกค่ะคุณพ่อคุณแม่ นะคะน้องโอเล่นะคะ บอกว่าจังได้ก็อย่าลืมห้ามลืมเด็ดขาด ห้ามพลาดแนวทางของน้องโอเล่เด็ดขาดเพราะว่าคิดว่างวดนี้ส่งคือคักนะคะคิดว่าเลขเขาแล้วว่าสั่นน้องโอเล่ว่า อะจังใด กลับมาเบิ่งกันว่าจะเป็นตัวใดเนาะ สำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่งวดนี้นะคะน้องโอเล่ให้ ตัวเลขมาหนึ่งชุดนะคะแล้วก็ให้ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้น้องโอเล่บ่ได้แยกมาให้เด้อคุณพ่อคุณแม่ บ่ได้แยกมาว่าตัวใดเป็นบนตัวใดเป็นล่างนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปพิจารณาเอานะคะเนื่องด้วยว่าทุกๆงวดที่น้องโอเล่แยกมาให้นี่ก็คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะคิดว่าตัวเลขนี่ละอาจจะไปบนตัวเลขนี่ละอาจจะไปล่างจังสินะคะแต่บัดนี้ พอแยกมาให้นะคะ บางเที่ยนะคะโตที่น้องโอเล่คิดว่าสิไปบนอาจลงล่างจังสินะคะ อ่ะงวดนี้ก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเอาผู้ใดมักไปบนก็ไปบนผู้ใดมักไปล่างก็ไปล่างผู้ใดมักทั้งสองก็ ใส่ไว้ทั้งสองเลยนะคะ งวดนี้นะคะน้องโอเล่นะคะให้เด่นวิ่งรูดคือศูนย์กับเก้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดให้มาสองตัวนะคะงวดนี้คือศูนย์กับเก้าแต่เด่นมากคือเก้าค่ะ อ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะว่าน้องโอเล่จับคู่มา ให้ตัวใดแน่นะคะแล้วก็เลขสามตัวนี้มีตัวใดแน่นะคะ นี่ นี่คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่งวดนี้นะคะงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกนี่แหละค่ะ เด่นวิ่งรูดคือศูนย์กับเก้านะคะเด่นมากคือเก้าค่ะ แล้วน้องโอเล่ก็จับคู่มาให้นะคะถ้าศูนย์มากก็สิมาศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะคะถ้าเก้ามานี่เส้นซองเบิงโตเลขแล้วนะคะคิดว่าน้องโอเล่รูดเก้าเลยเพราะว่ามันใจเก้าแห้งนะคะคิดว่าจังได้เลขงวดนี้ก็มีเก้าว่าสั่นน้องโอเล่ว่า จับคู่มาให้ก็คือเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดค่ะ นี่คือสูตรคำนวณที่น้องโอเล่ปล่อยมานะคะแล้วก็ มีโตมากเป็นพิเศษมาให้นำนะคะน้องโอเล่ชอบส่วนโตเน้นๆว่าสั่นเน้นไปที่เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดค่ะ อ่า บัดนี้มาเบิ่งในส่วนเลขสามโตคุณพ่อคุณแม่ เลขสามโตงวดนี้ของน้องโอเล่ก็มี แปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า สามเก้าสอง สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์สองค่ะ อ่าเลขสามโตน้องโอเล่มักแห้งไปที่สี่เก้าหกแล้วก็สี่เก้าเจ็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ อ่ะ นี่ก็คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ของน้องโอเล่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิงเนาะถ้ามักในส่วนเลขจับคู่หรือว่าเลขสามโตของน้องโอเล่ก็เลือกเบิงนะคะสิมักในโตที่น้องโอเล่เน้นมานะคะกะหยิบจับตัวนี้นะคะหรือว่าจะมักตัวอื่นที่น้องโอเล่บ่ได้เน้นก็ได้คือกันนะคะหรือว่าผู้ใดนะคะบ่มักแนวทางตัวเลขของน้องโอเล่ในงวด นี่ ก็บ่ต้องหยิบต้องจับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งซื่อๆเนาะก็ไปเลือกหยิบจับตัวเลขที่มีในใจตัวเลขที่เฮามักนะคะเพราะว่าน้องโอเล่นี่เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจเอาไปวิเคราะห์ใส่กันนะคะเพิ่นคำนวณออกมาได้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งซื่อๆนะคะบ่มีไผฮู้ได้ค่ะว่าตัวเลขที่จะออกนี่ว่าจะออกตัวใดแท้ เนาะทุกๆอย่างก็คือการคาดเดาการคาดคะเนทั้งนั้นนะคะบ่มีไผฮู้นะคะคุณพ่อคุณแม่กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะรับดูนะคะ <laughs> เนาะอ่ะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยของน้องโอเล่ในงวดนี้อ๋อน้องโอเล่บอกว่าสิมีโค้งสุดท้ายอยู่นะคะกับฝากติดตามไว้นำว่าน้องโอเล่นะคะจะ เน้นโตใดหรือว่าน้องโอเล่จะมีฝันเพิ่มเติมบอนะคะเว้าถึงความฝันน้องโอเล่งวดเมื่อกี้กะโอ้ยเฉียดไปนิดเดียวคุณพ่อคุณแม่เก้าหกสามเนาะออกหกสองวันนี้เออถือว่าแนวทางตัวเลขของน้องโอเล่นี่น่าสนใจอยู่นะคะสำหรับเลขความฝันเดี๋ยวเส้นซองตามให้นะคะว่างวดนี้น้องโอเล่จะมีโค้งสุดท้ายบอนะคะจะมีฝันบอนะคะตามให้แน่นอนนะคะจังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไม่ได้เลยนะคะอ่ะท้ายคลิปแล้วนะคะเซนสองก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะคลิปนี้เซนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ